ครับนี่คือ สถานที่นะครับสถานที่ที่ รอยพระพุทธบาทน้ำจางนะครับ เนื่องโดย จุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่ ตามครูบาได้บอกกล่าวไว้นะครับพระบาทน้ำจางนี้ก็เป็นที่ ศรัทธาตังห้วยขี้นกนะครับศรัทธาตังห้วยขี้นกได้มาดูแล ก็สำรุดทรุดโทรมนะครับสำรุดทรุดโทรมเนื่องจากว่า เกิดปัญหาต้นนี้อันนี้ก็ไม้ล้มทับนะครับไม้ล้มทับ ก็ อันนี้ก็องค์นี้ก็น่าจะมา ตกแต่งใหม่นะครับ องค์ดั้งเดิมนะครับองค์ดั้งเดิมที่ ที่เป็นได้ทำไว้นะครับทำไว้ หลาย หลายร้อยปีแล้วครับหลายร้อยปีจุดนี้นะครับเพราะว่า มารู้ว่าไผ่ทำไว้นะครับ อันนี้ก็ อันนี้เป็นเรียกว่าเต๋านะครับเต๋า เต๋าฮังโลนะครับเต๋าฮังโล เต๋าต้มน้ำยานะครับตามที่ประวัติได้ยินมานะครับ จุดนี้คือจุดที่เต่าฮังโลนะครับ เต่าโบราณที่ ประวัติสมัยพระพุทธเจ้าแล้วนะครับ อันนี้โดนไฟไหม้นะครับโดนไฟไหม้ บาดก็ไหม้อย่างก็ไหม้ไป เนื่องจากไม้ใหญ่ก้นล้มทับนะครับ รอยพระพุทธบาทตรงนี้นะครับ ก็รอยใหญ่มากนะครับ มี สามจุดด้วยกันนะครับจุดหนึ่ง อันนี้ก็รอยฐานพระพุทธรูปนะครับ ดั้งเดิมแล้วนะครับ น่าจะ นานมาแล้วนะครับ ก็ว่า ก็ไม่ได้ ไม่ได้หูประวัติดั้งเดิมจริงนะครับอันนี้ก็ เต้าติหุนะครับเต้าติหุมาที่ครูบาได้ สั่งไว้นะครับว่า พระบาทน้ำจางนะครับพระบาทติดติดกันอยู่ในเขต ในป่าตรงนี้นะครับก็มี พระบาทน้ำจาง พระบาทยางวี พระบาทขุนหาดและพระบาทหนองจอกนะครับพระบาท พระบาทยางวีนี่ก็ ตำบลก้อนะครับตำบลก้อเป็นผู้ดูแล ดูแล รักษาปฏิบัตินะครับ ปฏิบัติตามประเพณีนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ เมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนก็โอเคนะครับมีช่วงระยะหนึ่งนะครับที่ทางหน่วยงานของรัฐบาลนะครับ เพิ่นก็ได้เข้มงวดนะครับคือกฎอัยการศึกเกิดขึ้น ในช่วงปฏิวัตินะครับ ก็รัฐบาลก็ได้ ออกกฎระเบียบ หน่วยงานทุกหน่วยงานก็รับผิดชอบตามนโยบายของรัฐบาลก็เลยได้ คนก็ได้เหินห่างนะครับ มาได้มาทำกิจกรรม นะครับถนนหนทางเข้ามาก็ลำบากตัดทางเข้ามาก็ลำบาก ก็ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงประชาธิปไตย เกิดขึ้นแล้วนะครับก็ได้มี ศรัทธานะครับได้มีศรัทธา ทางอุทยานก็ได้พอผ่อนคลายนะครับผ่อนคลายเรื่อง เรื่องคำกิจกรรมตามความเชื่อของคนโบราณนะครับอันนี้ก็ ก็ความเชื่อของคนโบราณก็ได้ ยึดหลักปฏิบัตินะครับ คาดว่านะครับเนาะคาดว่าคงจะ สายตังห้วยขี้นกก็คงจะได้มาบูรณะนะครับ เมื่อ เมื่อเดือนที่แล้วคือช่วงไหนก็
อ่า สิบสองเดือนก่อนเนี่ย
วันที่สิบสองเดือน เดือนเดือน
มิถุนายนครับ
เดือนนี้เดือนอย่างอ่ะ มิ
เดือนกรกฎา
เดือนนี้กรกฎาคมเออสิบสองมิถุนายนนะครับเป็นก่อได้มาทำกิจกรรมนะครับ ก็ ก็สถานที่ตรงนี้นะครับเป็นก่อทำไว้นะครับนะช่วงช่วง ช่วงระยะหลังอยู่นะครับไม่ใช่ว่าช่วง ที่เก่าๆแต่ตอนนั้นกับ เป็นก็ มาทำตรงนั้นก็ตรงนี้ก็มาต่อเติมนะครับต่อเติม กับพระพุทธรูปนี่ก็ น่าจะเอาเข้ามาใหม่นะครับเอาเข้ามาใหม่ จุดตรงนี้นะครับก็เป็นจุดเชื่อมโยงนะครับจุดเชื่อมโยงของ ตามฮีตฮอยนะครับที่ครูบา ครูบาเจ้าใจยะวงศาได้บอกไว้นะครับเราก็ได้ ทีนี้ผมนะครับเชื่อมสะพานบุญของตำบลแม่ลานนะครับคือสภาวัฒนธรรมตำบลแม่ลาน นะครับก็พยายามที่จะ เอาไปเชื่อมงานนะครับเชื่อมงาน ที่เราจะได้ ยื่นขอจดทะเบียนนะครับจดทะเบียนที่พระบาทขุนหาดและพระบาท หนองจอกนะครับเพื่อจะได้ ขึ้นเป็นทะเบียนไว้นะครับเพื่อจะได้มีแรง งบสนับสนุนเรื่องการจระสลงส่งน้ำนะครับ เพราะว่าศรัทธาตรงนั้นเยอะเลยนะครับปีที่ผ่านมาก็ ปีที่ผ่านมานะครับรู้สึกว่าศรัทธามากมองหลงหลายนะครับก็เราจะเอาจุดนี้นะครับไปเชื่อม เชื่อมต่อนะครับเชื่อมต่อที่ พระบาทขุนหาดนะครับก็เลยมาทำ นะครับมาทำคลิปแล้วก็มาทำ ประวัติมาทำเล่าเรื่องนะครับเล่าเรื่องตามที่ได้ฮู้มานะครับ เพื่อจะส่งให้กับหน่วยงานที่ จะได้ดำเนินการต่อนะครับก็คือสภาวัฒนธรรมตำบลแล้วก็ องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับฝ่ายนะครับฝ่ายกองศึกษานะครับที่จะได้ดำเนินการช่วยกันนะครับ ครับตรงนั้นก็ ตรงนี้นะครับสถานที่ตรงนี้นะครับเป็นสถานที่ เปียงพื้นราบนะครับพื้นราบเหมือนกับดอยที่พระบาทหนองจอกนะครับ อันนี้ก็เป็นก็ได้ทำโครงสร้าง อันนี้ก็ มาบูรณะใหม่นะครับคิดว่าจะมาบูรณะกันอยู่นะครับ พระเจ้านะพระพุทธรูปองค์นี้ก็น่าจะเอามา เมื่อเดือนที่แล้วนี่มาได้นะครับ ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับ กับศรัทธาตังสายห้วยขี้นกนะครับ ที่ว่ายังสืบสาน ฮีตฮอยของพระพุทธเจ้านะครับ สืบสานฮอยครูบาได้บอกกล่าวไว้นะครับ ครับก็คลิปนี้นะครับก็ทำเพื่อ จะเชื่อมสะพานบุญหรือว่าทำเพื่อเราจะไปดำเนินการ นะครับ ไปดำเนินการเกี่ยวกับ จดแจ้งนะครับ จดแจ้งพระพุทธบาทขุนหาดและพระพุทธบาทหนองจอกนะครับ ขึ้นเป็นขึ้นทะเบียนกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดนะครับ ครับก็ขอจบเพียงแต่นี้ก่อนนะครับก็ขอสวัสดีครับ